นี่นะคะแม่หญิงนะคะ ก็เตรียมแตงกวานะคะหนึ่งตะกร้ามาให้กับพี่มหาเฮงนะคะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเอางวงมาล้วงกินเองซะแล้วนะคะแหมรู้ได้ไงเคยใช่ไหมมาถอยหลังถอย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 ครับบนสูงก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะกล้วยเลยสวัสดีค่ะกล้วยสวัสดีค่ะกล้วย บนสูงได้เลยบนสูงบนสูงก่อนสูงครับผมเออเออสูงสูงอีกสูงสูงสูง เอออ่ะเก่งเก่ง พี่เฮงเก่งเลยเฮ้ยพี่เฮงเก่งเก่งเก่ง เก่งมากมากเก่งมากมากอ่ะกินแตงกวาพี่มหาเฮงกินแตงกวาอย่างอร่อยอร่อยเลยทุกคนอร่อยอร่อยมากคือกินแล้วแบบฟินไปเลย ฟินฟินฟินอุ้ย ถูกใจพี่มหาเฮงเลยนะคะ อืม อร่อยใช่ไหม อ่ะ สวัสดีครับบนกล้วยอีบนกล้วย อ่ะฟังรู้เรื่องด้วย
อ่า
สวัสดีสวัสดีครับบนกล้วยก็ยังฟังรู้เรื่องสวัสดีครับขากล้วยบนสูงครับผมสูงสูงสวัสดีครับผมกินแตงกวากับมหาเฮงกันนะคะ เสียงมาเสียงเสียง น่ารัก อืม เออ เอาดีๆเอาดีๆดีๆดีๆไปถอยตะกร้ามาใหม่นะคะตะกร้านี้นะคะพวกเขานะคะเมตตามหาเฮงทำพังจ้ะ ก็เลยได้ตะกร้าใหม่มาสวยกว่าเก่านะคะแต่อันเก่านะคะขลังกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะกว่า
ถ้าเปิดบูชานี่คือ
แจกฟรีเลย <laughs> โอ้ อือหือ มันอร่อยมากเลยอ่ะพี่เฮง อร่อยมากเลยเนาะ หนูอร่อยจริงๆแหละดูท่าแล้วฟินเลยใช่ไหม เอาอีกไหมล่ะอ่ะ อ่ะเติมให้เต็มไปเลย เอาไปให้พออือ โอ้โหอือ เกือบรับไม่ทัน อือหือ มันอร่อยขนาดนั้นเลยบอเยอะ อืม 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 อร่อยจริงๆอืม อืม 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 ตำใจต้องเข้าแล้ว
อู้กินคำเดียวเลยอ่ะ
แม่ยังกินไปหมดอันหนึ่งเลย อ่ะ
โอ้หนึ่งคำเลยจ้า เก่งมาก
จำเกินก็อร่อยพี่เฮงก็อร่อยเนาะ อ่ะทีนี้ ขอบคุณแม่หน่อยเร็วขากล้วยบนสูงสวัสดีพี่ๆเขาทุกคนด้วยเร็วบนกล้วยพี่บนกล้วยอีกแล้ว สวัสดีครับขากล้วยเร็ว ขากล้วยครับสวัสดีครับบนสูงเสียงครับเสียงเสียงครับเสียงเสียง ครับผมอืมน่ารักมากเลยเอาเก็บมาให้แม่เลย กล้ามาเก็บมาเก็บมาเออลูกเออ จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไปละไปละไปเอามาให้อีกใช่ไหม ผลักเอาไปให้ด้วยนะผลักไปไปไปอีกสิ
เราจะเปิดสวนสัตว์แล้วค่ะ
ดูคลิปพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่มหาเฮงสวัสดีครับผมค่ะกล้วยครับบนสูง บนสูงค่ะกล้วยครับผมขอเสียงมา เสียงมาแล้วเสียงเสียงเสียงฮิ ฮิฮิ เย้ เอานานๆกว่านี้หน่อยได้ไหม เอาขากล้วยก่อนดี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  มันหมดแล้ว ขากล้วยขากล้วยขากล้วยบนสูง บนสูงสูงให้สูง สูง เอ๊ะ ไม่ได้เอานานๆหน่อยขอขอขอ ขอขอ ขอ
ไปเอามาใหม่
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาให้อีกนะ
<laughs>